สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกล่องดำ Cyber The Series นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟล์บนระบบปฏิบัติการ Linux นะครับผมหรือ Linux Operating System นะครับ ระบบไฟล์หรือ File System เนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วก็เกี่ยวอะไรกับการแฮ็กนะครับ เวลาเราจะแฮ็กคอมพิวเตอร์หรือระบบที่เป็นเป้าหมายเนี่ยครับผมหนึ่งในบรรดาข้อมูลทั้งหลายที่เราต้องเรียนรู้ก่อนเลย นั่นก็คือระบบปฏิบัติการนะครับผมหรือ Operating System นะครับที่เป้าหมายกำลังใช้งานอยู่เนี่ยครับผมโดยระบบปฏิบัติการเนี่ยในโลกของ ไอ ที ทุกวันนี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น ห้า ระบบปฏิบัติการด้วยกันนั่นก็คือ Linux Windows Mac โอ เอส แล้วก็ Apple โอ เอส นะครับผม แล้วก็ Android ของ Google นะครับ เวลาเราจะทำการแฮ็กอุปกรณ์บางอย่างเนี่ย มันก็ไม่พ้นระบบใดระบบหนึ่งนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Linux Operating System นะ หรือระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องโครงสร้างแล้วก็ระบบไฟล์ของระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะเข้าเรื่องเนี่ยผมขอยกเหตุการณ์สมมุติให้ผู้ฟังได้เข้าใจกันก่อนนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับระบบไฟล์บนระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ สมมุติว่าคุณได้รับภารกิจมาโดยที่คุณจะต้องขโมยรถยนต์คันหนึ่งที่มียี่ห้อเป็น Linux นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยในชีวิตจริงคุณเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสลองขับรถยนต์มาทุกยี่ห้อแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Windows หรือแม้กระทั่ง Mac โอ เอส หรือแม้กระทั่ง Android ก็ตามเนี่ย ในเมื่อคุณขโมยรถยนต์ยี่ห้อ Linux มาเนี่ย ภารกิจย่อยต่อไปนั่นก็คือหาส่วนที่เก็บข้อมูลสำคัญของรถยนต์นะครับผม ซึ่งอาจจะเป็นอุปกรณ์ส่วนใดส่วนหนึ่งของรถ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วเนี่ยว่ารถที่ขโมยมาเนี่ยคือยี่ห้อ Linux แน่นอนนะครับ แต่ประเด็นที่สำคัญอยู่ที่ว่าคุณไม่รู้องค์ประกอบส่วนที่สำคัญของรถยนต์ยี่ห้อนี้ คุณอาจจะรู้จักบางอย่างเช่นพวงมาลัย เกียร์รถ เบรก คันเร่ง แต่คุณไม่รู้เลยว่าอุปกรณ์ที่สำคัญที่เก็บข้อมูลที่คุณต้องการจริงๆเนี่ยมันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไง จะต้องดูส่วนไหนของรถยนต์เพื่อหาสิ่งนี้ให้เจอ ซึ่งเหตุการณ์สมมุตินี้เนี่ยผมเองเนี่ยต้องการสื่อว่าทำไมเราต้องเรียนรู้โครงสร้างระบบไฟล์ของระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ กลับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ระบบไฟล์บนระบบปฏิบัติการ Linux นะครับผม โดยระบบไฟล์เนี่ยจะเริ่มจาก directory แรก หรือที่เราเรียกว่า root นะครับผม ซึ่ง root เนี่ยจะเป็นรากฐานของระบบไฟล์บนระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ แล้วก็จะแตกย่อยเป็น subdirectory อื่นๆนะครับผม โดย root เนี่ยของระบบไฟล์เนี่ยจะแทนด้วยสัญลักษณ์ forward slash นะครับ โดย subdirectory แรกเนี่ยที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ root นะครับ root เนี่ยจะเป็นเสมือน home directory สำหรับ root user นะครับ ลำดับต่อไปนั่นก็คือ directory boot นะครับ จะเป็นส่วนที่สำคัญในการเก็บ Linux kernel นะครับผมที่ เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็นตัวกลางของระบบปฏิบัติการ แล้วก็คอยดูแลควบคุมระบบปฏิบัติการนะครับ ดูแลการสื่อสารระหว่างซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ ซึ่ง bootloader นะผมก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ไฟล์ต่างๆที่จำเป็นในการบูตระบบปฏิบัติการนะครับผม อีกทั้ง RAM Disk Image ก็อยู่ใน Directory นี้นะครับ ในส่วนต่อไปเนี่ยมันก็คือ Home Directory นะครับ โดยปกติเนี่ยแต่ละ user เนี่ยจะมี Home Directory ที่เป็นของตัวเองนะครับผม ซึ่งแต่ละ user เนี่ยจะสามารถเขียนสร้างไฟล์แล้วก็เก็บไฟล์ไว้ใน Home Directory ของตัวเองนะครับสำหรับระบบไฟล์ของระบบปฏิบัติการ Linux นะครับผมผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เนื่องจากเนื้อหาของตอนนี้มันค่อนข้างยาวนะครับผม ดังนั้นเนี่ยผมตัดสินใจว่าจะทำเป็น สอง ตอนนะครับผมมีตอนแรกแล้วก็ตอนที่ สอง นะครับ ยังไงเดี๋ยวก็ฝากติดตามในคลิปตอนที่ สอง กันด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบใจคอนเทนต์ของช่องกล่องดำ Cyber The Series เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ